ลยุทธ์ใหม่นะครับในการนำมาใช้เพื่อที่จะลดต้นทุนแล้วก็ตบตาผู้ซื้อนะครับเราไม่ได้พูดถึงสินค้าทั่วๆไปนะครับคุณผู้ชม
อืม
เราหมายถึงยาบ้ามันเป็นยาบ้าปลอมนะครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอส่วนผสมนะครับอย่างเช่นของเหลวสีแดงกลิ่นคล้ายกับวานิลานะครับจำนวน 25 ขวดแล้วก็มีผงสีขาวขุ่นอีกประมาณ 25 ถุงคือมันมีทั้งยาบ้าแท้แล้วก็ยาบ้าที่เป็นของปลอมนะครับก็คือเป็นสูตรใหม่นะครับน่าจะผสมแล้วก็คละเคล้ากันนะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนอย่างที่บอกนั่นเองครับเรื่องนี้ตำรวจภูธรจังหวัดลำปางสนธิกำลังกับฝ่ายปกครองและทหารนะครับแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญเป็นล็อตใหญ่ซะด้วยมียาบ้ามากถึง
อืม ครับ อืม
800,000 เม็ดแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้1รายแล้วก็มีรถตู้อีก2คันนะครับพฤติกรรมของเขาค่อนข้างแสบพอสมควรนะครับก็คือมีการนำส่วนผสมนะครับผลิตยาบ้าปลอมปะปนมาด้วยหวังเพิ่มปริมาณอ่ะเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันหน่อยครับ
อืม
เนี่ยครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเหมือนกันนะเพราะว่ายาบ้ามันก็ผิดกฎหมาย
ใช่
ผิดกฎหมายแล้วมันก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพมีแต่โทษนะครับคือจะแนะนำให้คนที่เสพยาบ้าระมัดระวังก็กระไรกระไรอยู่นะคุณฟารุก
อืม ครับ <chuckles>
ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะระวังเจอยาบ้าปลอมนะครับนายพัชระสิมะเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยพลตำรวจตรีภูมิปัญญานวตระกูลพิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางและผู้แทนจากมณฑลทหารบกที่ 32 ร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดรายสำคัญซึ่งเป็นการดำเนินการตามนโยบายของท่านบิ๊กต่ายนะครับพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่นเองครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาแน่นอนตรงกับวันพ่อแห่งชาติช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเข้าใจว่าเขาน่าจะใช้ช่วงเวลาวันหยุดนี่แหละนะครับวันหยุดตามเทศกาลในการที่จะลักลอบขนยาเสพติดนะครับแล้วก็ปะปนมากับคนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาทั่วๆไปนั่นเองครับ ในวันดังกล่าวตำรวจสภ.สบปราบประจำด่านตรวจยาเสพติดสบปราบได้รับแจ้งจากเบาะแส บอกว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดล็อตใหญ่จากชายแดนภาคเหนือเข้าสู่พื้นที่ชั้นในนะครับก็เลยได้มีการยกระดับความเข้มงวดในการตรวจค้นจนกระทั่งสามารถสกัดจับรถตู้ต้องสงสัยคันแรกซึ่งขับขี่โดยนายเออายุ 46 ปีตรวจพบสารเสพติดในร่างกายและก็พบข้อมูลการติดต่อเชื่อมโยงกับรถตู้เป้าหมายอีกคันผ่านแอปพลิเคชัน LINE นั่นเองครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนะครับก็ได้มีการขยายผลติดตามจนไปเจอรถตู้คันที่ 2 จอดทิ้งเอาไว้บริเวณปั๊มน้ำมันพีทีสาขาศพปราบ คนขับเนี่ยชื่อว่านายบีนะครับก็คืออีกคนหนึ่งอันนี้เป็นนามสมมุติได้อาศัยจังหวะวิ่งหลบหนีไปได้จากการตรวจค้นภายในรถตู้คันดังกล่าวพบการดัดแปลงช่องลับดัดแปลงอีกแล้วนะครับอยู่ที่บริเวณด้านหน้าและใต้เบาะท้ายรถซึ่งภายในเนี่ยก็ซุกซ่อนยาบ้าเอาไว้กว่า 800,000 เม็ดเลยทีเดียว
อืม
เนี่ยฮะเป็นยาบ้าของกลาง 800,000 เม็ดนะครับอยากจะเห็นอยู่เหมือนกันว่ามันเยอะขนาดไหนสำหรับ 800,000 เม็ดนะครับเยอะมากพอที่จะยัดเข้าไปใต้เบาะรถนะครับหรือว่าช่องลับที่เขาดัดแปลงก็น่าจะต้องใช้พื้นที่พอสมควรนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่น่าตกใจก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจพบของเหลวสีแดงกลิ่นคล้ายวานิลาอย่างที่บอกมี 25 ขวดแล้วก็มีผงสีขาวขุ่น 25 ถุงซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าเป็นส่วนผสมที่ขบวนการค้ายาเสพติดนำมาผลิตเป็นยาบ้าปลอมนั่นเองครับเนี่ยฮะอันนี้เป็นสูตรนะครับที่ เขาเนี่ยนำมาใช้ในการผลิตนะครับเพื่อนำไปผสมกับยาบ้าของจริงอย่างที่บอกในอัตราส่วนแพ็คละ 200 เม็ดซึ่งถือว่าเป็นกลยุทธ์ใหม่ในการลดต้นทุนและตบตาผู้ซื้อยาบ้าได้พอสมควรเลยทีเดียวครับ
อืม
สำหรับคดีดังกล่าวนี้เจ้าหน้าที่ก็จะมีการเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีและดำเนินการมาตรการสมคบคิดฟอกเงินและยึดทรัพย์สินเครือข่ายสำหรับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต่อไปนั่นเองครับ
คือเคยเห็นนำเสนอข่าวก่อนหน้านี้ก็คือมีวิธีการหลอกของกลุ่มผู้กระทำความผิดนั่นคือพ่อค้ายาเสพติดที่ขายเม็ดแอมเฟตามีนหรือว่ายาไอซ์นะครับที่เห็นเขามาเตือนกันก่อนหน้านี้ก็คือว่าระวังนะซื้อยาไอซ์เดี๋ยวเขาโดนหลอกเอาสารส้มมาให้แทนเพราะมันมีผลึกที่มันใสเหมือนกันแต่คือในพฤติการอันนั้นคือหมายถึงว่าเอาสารส้มเข้ามาเลยในการปลอมเพื่อที่จะหลอกลวงนะฮะผู้ที่ทำการซื้อขายกันอีกทีหนึ่งแต่อันนี้คือสูตรที่ตั้งใจผลิตขึ้นมาให้เป็นยาบ้าปลอมเลยก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันในปีนี้แหละ
อ่า อืม ครับแล้วก็ลักษณะของขวดก็น่าจะคล้ายๆขวดน้ำอัดลมนะครับมีฝาสีแดงฝาสีน้ำเงินอย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นของเหลวสีแดงที่อยู่ด้านในนะครับเป็นสีแดงเพราะว่ายาบ้านะครับก็จะเป็นเม็ดสีแดงๆ
โอ้ อืม ครับ
หรือบางสูตรก็อาจจะเป็นสีส้มอิฐอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็มีผงสีขาวขุ่น25 ถุงที่เราเห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับก็เอาผงนี่แหละนะครับมาคละเคล้ากับของเหลว
อืม
นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไปรวมกับยาบ้าที่เป็นของจริงแล้วมันก็จะได้ยาบ้าของปลอมออกมานะฮะก็งงๆอยู่เหมือนกันแต่อาจจะมีเครื่องจักรนะ
ครับ นั่นน่ะสิคุณเห็นว่ามีกลิ่นอะไรนะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกวานิลา
ครับ วานิลา
คือเอามาใส่ให้มันหอมขึ้นเหรอฮะหรือให้มันใกล้เคียงกับความเป็นยาบ้าหรือยังไง
ครับ
คือผมเองก็ไม่เคยเสพยาคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงแต่เห็นเอาวานิลาเข้ามานี่คือยังไงฮะให้ผสมแล้วดูมีความหอมขึ้นหรืออาจจะ รับประทานไปแล้วมีความรู้สึกว่ามันหวาน แล้วก็ดูกินไปแล้วกลบกลิ่นยาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แน่นอนครับหนึ่งสิ่งเลยนั่นก็คืออันตรายต่อร่างกายและก็ถึงแก่ชีวิตแน่นอนนะครับ
อืม ครับ